You make me wanna say, oh, oh,
Oh my God.
We gotta fight, oh,
DJ Joe Remix.
Oh my God. Don't stop. Everybody's looking for love. Oh, oh, oh. Ain't that the reason you're at this club?
เห็นแล้วครับสไลด์อะครับ
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล
การเรียนรู้ที่เท่าไหร่นะ
้ว หน่วยการเรียนรู้ที่9แล้วครับ
9เนาะชื่อว่าการดูแลตนเองเมื่อเจ็บป่วยและบาดเจ็บ เรามาดูโรค เดี๋ยวมาดูเรื่องการดูแลตนเอง เมื่อเจ็บป่วยและบาดเจ็บ ในนั้นนะลูก ว่ามันมีโรคอะไรบ้างเรามาดูโรคที่หนึ่งก่อนโรคและอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นได้บ่อย ดูโรคที่หนึ่งโรคอะไรลูก ช่วยกันตอบสิ
โรคตาแดง
โอ้โรคตาแดงเรามาดูสาเหตุก่อน สาเหตุเกิดมาจาก มีเชื้อโรคเข้าไปที่ตาของเรา
มีเชื้อโรคเข้าตาโดยการใช้มือที่สกปรกขยี้ตาฝุ่นละอองเข้าตาเล่นน้ำในลำคลองที่สกปรกและใช้สิ่งของร่วมกับผู้ที่ป่วยโรคตาแดง
โอ้โหเก่งมากเลย เกิดจากเชื้อโรคนั่นเข้าไปที่ตามันอยู่ๆมันเข้าไปที่ตาเราได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
อะไรที่พามันเข้าตาเรา
้ มือเรา
มือเราที่สกปรกไปขยี้ตาแล้วฝุ่นละอองเข้าตาเนาะ และเล่นน้ำลำคลองที่สกปรก และเป็นสิ่งของใช้กับ ผู้ป่วยโรคตาแดงสาเหตุโรคตาแดงก็มีแบบนี้นะลูก เอาดูอาการของมัน อาการก็จะมีการคันเคืองตาปวดเบ้าตาตาแดงมีน้ำตาไหลและมีขี้ตามากดูรูปทางซ้ายมือนี่นะ อาการตาแดง และวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเป็นโรคตาแดงก็ไม่ควร ให้ตาโดนแสงแดด หากจำเป็นต้องออกไปข้างนอกให้สวมแว่นตากันแดดควรหยุดพักเรียนชั่วคราว เพื่อพักผ่อนสายตาป้องกันการระบาดสู่ผู้อื่น ล้างมือให้สะอาดและไม่ใช้ มือขยี้ตาไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นและไม่ให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นั่นเอง เอาง่ายๆก็คือโรคตาแดงถ้าสมมติมีอาการตาแดงก็ไม่ควรอะไรลูกขยี้ตา เนาะ ถ้าหากจำเป็นจะออกแสงแดด ต้องใส่อะไรด้วยลูก
ใส่แว่นกันแดดด้วยครับ
ใส่แว่นกันแดด แล้ว
ถ้า
พักสายตาป้องกัน
เกิด ขยี้ตาอีกก็จะแดง
การระบาดสู่ผู้อื่น
พอตาก็จะแดงเยอะ ขึ้น
ตาแดงชื่อมันก็บอกอยู่แล้วตาต้องมีสีตาไปยังไงลูก
ก็ตาก็ต้องมีสีแดง
แดง
ตาก็แดงเนาะ
ไอ้เข้าไปอีกแล้วก็จะแดงขึ้นอีก
เรามาดูวิธีการป้องกัน บอกว่าการป้องกันไม่ใช้ผ้าเช็ดหน้าและเสื้อผ้าร่วมกับผู้อื่น ล้างหน้าและล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เมื่อมีฝุ่นละอองเข้าตาให้ลืมตาในน้ำที่สะอาดไม่ใช้มือขยี้ตาและ ไม่ใกล้ชิดผู้ป่วยโรคตาแดงแสดงว่ามันเป็นโรคติดต่อไหมลูก
โรคติดต่อครับ
ติดต่อ
ติดต่องั้นเขาไม่ให้อยู่ใกล้คนที่เป็นโรคตาแดงเนาะเขาบอกว่าล้างมือหลังหยิบจับสิ่งของช่วยป้องกันโรคตาแดงก็คือล้างมือเพื่อให้อะไรลูก สิ่งอะไรเชื้อโรคที่ติดมือเรา
แล้วโรคมันออกไป
มันออกไปเนาะ ต่อไปโรคที่สองโรคอะไรเอ่ย
โรคท้องเสีย
คำว่าท้องเสียนี่ ถ้าให้นักเรียนเดาสาเหตุเกิดจากอะไร
เกิดจาก
โรคอยู่ในอาหาร แล้วเราก็รับประทานเข้าไป
เกิดจากอาหาร
ที่ไม่สะอาด
ดื่มน้ำหรือ
ที่เรากินเข้าไปใช่ไหม
เพื่อ
รับ
รับประทานอาหารสุกของ
ประทานอาหารที่ไม่สะอาดมีเชื้อโรคปน
สะอาด ดิบเชื้อ โรค
สาเหตุก็เกิดจากการดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารที่มันไม่สะอาด มีเชื้อโรค ปนเปื้อนรับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆหรืออาหารที่รสจัด นักเรียนจำไว้เลยนะอาหารที่สุกๆดิบๆควรกินไหมลูก ควรกินไหมครับ
ไม่ควร
ไม่ควรกิน
ไม่ควรกินนะ
ควรกิน
ครับ
ต้องรับประทานอาหารที่ยังไง ที่สุกเท่านั้น
สุกแบบสุกเลยอะครับ
สุกเลยเนาะ แล้วเรามาดูอาการบ้าง อาการก็จะมีปวดท้องถ่ายเป็นเหลว หรือถ่ายเป็นน้ำหลายครั้ง
น้ำหลายครั้ง
ถ้าถ่ายมากจะมีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากร่างกายสูญเสียน้ำและเกลือแร่ สาเหตุจากท้องเสียเกิดจากอะไรลูก รับประทานอาหารอะไร
รับประทานอาหารที่
เชื้อโรค ที่มีแมลงวันตอม
มีเชื้อโรค
ที่มีแมลงวันตอมเนี่ยดูรูปนี้ลูกที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนรับประทานอาหารที่อะไรอีกสุกๆ
ประทานอาหารที่
สุกดิบๆไม่สุก
ดิบดิบ
ดิบดิบดิบเนาะ
เลย
ดูวิธีการปฏิบัติตนเมื่อท้องเสียลูก บอกว่ารับประทานอาหารอ่อนๆเช่นข้าวต้
อันที่ อ่อนๆเช่นข้าวต้ม
มปลาและดื่มน้ำเกลือแร่สำเร็จรูปหรือผสมด้วยตนเองดังนี้
ปลา และดื่มน้ำเกลือแร่สำเร็จรูป ผสมด้วย
น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผสมในน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว750มิลลิลิตรดื่มบ่อยๆเพื่อทดแทนน้ำและเกลือแร่ที่สูญเสียไปถ้ามีอาการยังไม่ดีขึ้นควรให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือถ้าสมมติเกิดท้องเสีย เราควรดื่มอะไรมากๆลูก เกลืออะไรลูก
น้ำเกลือแร่
น้ำเกลือแร่ หรือถ้าไม่มีน้ำเกลือแร่ก็ผสมด้วยตนเองก็คือน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ รวมกับเกลือป่นครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำที่ต้มสุกที่เย็นแล้ว แล้วก็ดื่มบ่อยๆก็จะลดอาการ ท้องเสียได้นั่นเอง เรามาดูหน้าตาของเกลือแร่เป็นยังไงเคยเห็นไหมลูกแบบนี้เคยเห็นไหม
เคยดื่มอยู่ครับ
รสชาติมันเป็นยังไงลูก
เคยค่ะ
หวานไหม
ค่ะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวหวาน
เคยค่ะเปรี้ยวหวานค่ะ
เปรี้ยวหวาน
อันนี้แบบชนิดผงเอาไว้ผสมน้ำ
ค่ะ รสออกส้มๆเปรี้ยวหวาน
ต่อไปเรามาดูการป้องกันเมื่อโรคท้องเสียบ้าง หนึ่งรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆปรุงสุกใหม่ๆแสดงว่า ดิบไหมข้อหนึ่งนี้อาหารจะต้องดิบไหมลูก ไม่ดิบเนาะเป็นอาหารที่สุก
ต้องสุกเลย
สองรับประทานนะไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆและอาหารที่มีรสจัด ฟังนะลูกรับประทานอาหารที่สุกดิบๆและอาหารที่มีรสจัด นอกจากจะท้องเสียแล้วยังทำให้เป็นโรคอะไรอีก ใครตอบได้บ้าง
นอกจากท้องเสียแล้ว
ฟังนะลูกนอกจากจะท้องเสียแล้วยังเป็นโรคกระเพาะอาหารได้อีก ใช่ไหม
โรคกระเพาะ
เพราะว่าเรากินอาหารที่มันมีรสอะไรรสจัด
รสจัด
สามดื่มน้ำที่สะอาดหรือต้มสุก และสี่ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังจากเข้าห้องน้ำทุกครั้ง นักเรียนล้างมือไหมลูกก่อนกินข้าวหลัง รับประทานอาหารหรือก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากเข้าห้องน้ำทุกครั้งเลยเนี่ย ห้าเก็บอาหารไว้ที่มิดชิดไม่ให้มีแมลงวันตอม
ไม่มีแมลงวันตอม
ดูอาการที่สาม ถูกของมีคมบาด
มีคมบาด
เคยไหมลูก เคยโดนบาดบ้างของมีคม
เคยโดนกระดาษบาดครับ
โดนบาดแล้วมีอาการอะไรต่อลูก
มาค่ะเลือดไหล
ถ้าบาดแผลเราโดน
เคยโดน
มีเลือดไหลออกมา
แล้วก็เจ็บ
เคยโดนค่ะ
เรามาดูสาเหตุ สาเหตุเกิดจากการใช้ของมีคมเช่นมีดกรรไกร ด้วยความประมาทนั่นเองและไม่ระมัดระวัง อาการก็จะเป็นแผลลึกมีเลือดไหลเจ็บปวดที่แผล นักเรียนดูรูปด้านขวาซินักเรียนคนนี้กำลังทำอะไรอยู่
เหลาดินสออยู่
เหลาดินสอโดยใช้อะไรลูก
ใช้มีด
ใช้มีด ถ้าเราใช้มีดคัตเตอร์สามารถเหลาได้ไหมครูถามหน่อย
ตกเหลาดินสอ
เราสามารถเหลาดินสอได้ไหมลูก
ไม่ได
ก็ได้
้
เหลาได้เหมือนกันใช่ไหม
ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราประมาทแล้วไม่ระวังอาจจะถูกของมีคมอาจจะถูกมีดบาดได้
แต่ว่า ถ้าเราใช้ก็ต้องใช้ด้วยความอะไรลูก ความระมัดระวัง
ระมัดระวังไม่ประมาท
และไม่ประมาท นอกจาก
ระมัดระวังค่ะ
มันอาจจะทำให้บาดมือเราแล้ว ถ้าเพื่อนที่อยู่ใกล้เราไม่ระวังไปโดนเพื่อนข้างๆได้ไหม ของที่มีคม
ก็ได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เหลาดินสอที่ปลอดภัยที่สุดคือใช้อะไรลูก
กบเหลาดินสอ
โอ้ใช้กบเหลาดินสอนั่นเอง
ไหลสอค่ะ
นักเรียนมาดูวิธีการปฏิบัติตนเมื่อมีดมีของมีคมบาดมือ เมื่อถูกของมีคมบาดให้ใช้ผ้าสะอาดกดลงบนแผลเพื่อให้เลือดหยุดไหล จากนั้นก็ล้างแผลด้วยน้ำที่สะอาดและ ยาล้างแผลซับแผลให้แห้ง ทายาใส่แผลสดเช่น โพวิโดนไอโอดีน ไปขีดหน้าจอนี่ลูกลบออกก่อน แล้วใช้พลาสเตอร์ปิดแผลอย่าให้แผลถูกน้ำ เอาดูวิธีการป้องกัน ไม่เล่นของที่มีคม
What the
ไม่เล่นของที่มีคมหรือของมีคมหากมีความจำเป็นต้องใช้ควรใช้ด้วยความระมัดระวังและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย
ชื่อ
ใครมาร้องเพลง
ก่อน
คิวจังเลย ต่อไปโรคที่สี่เป็นอะไรโรคแผลอะไร
แผลถลอก
แผ ลถลอกเคยหกล้มไหม
เคยครับ
เคย
เคยหกล้มหรือจักรยานล้มไหมลูก เป็นยังไง
เคยครับเคยค่ะ
เคยครับ มีแผลถลอก
แผลถลอกมีแผลเสร็จแล้วมีอะไรออกไป
เลือดออกเลือดครับ
เลือด
เลือดออก
เลือดออก
เจ็บไหมแสบเจ็บปวดแสบไห็ม
เจ บเจ็บอยู่ครับเจ็บ
ไปเขียนหน้าจอเนี่ยฮะกันเวลาอะไรเนี่ย เอามาดูสาเหตุก่อนสาเหตุเกิดจากการหกล้มหรือถูกของแหลมคมขีดข่วน อาการเป็นแผลตื้นๆบริเวณผิวหนังมีเลือดออกเล็กน้อยนักเรียนดูรูปทางขวามือสิลูก เด็กนักเรียนคนนี้ไปทำอะไรมาเนี่ยรู้ไหม ดูตรงเข่าเขาสิ
น่าจะไปหกล้มมา
เข่าเป็นยังไงมีอะไรสีแดงๆในสี
ล้ม
มีอะไร
ครับ
ถลอก
มีเลือดออกด้วย
เข่าถลอกเลือดออกเลย
และคุณแม่เขากำลังทำอะไรรู้ไหมครับ คุณแม่ใส่เสื้อสีเหลือง
ไม่เห็นมีอุปกรณ์อะไรเลย
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคุณแม่เขาทำอะไรอยู่ วิธีการปฏิบัติตอนนี้คุณแม่เขากำลังจะบอกให้ลูกเขาปฏิบัติยังไงเมื่อเกิดแผลถลอก ก็บอกว่าเมื่อเป็นแผลถลอกให้ล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาด
น้ำเกลือ
ยาล้างแผล
และน้ำเกลือ
ซับแผลให้แห้งแล้วเช็ดรอบๆแผลด้วยแอลกอฮอล์
น้ำเกลือ
ทายาแผลสดเช่น
สดเช่น
โพวิโดนไอโอดีนนักเรียนจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะลูก
โพวิโดนไอ โอดี
ชื่ออะไรนะลูกยาอะไรนะ โพวิ
โพวิโดน
โพวิโดนไอโอด
โพ วิโดนไอีโอดีน
น
ชื่อยานี้ใช้สำหรับทาแผลอะไร
ทาแผลสด
ทาแผล
กินได้ไหมลูก
ไม่ได้
กินไม่ได้นะจำไว้นะลูก เอาไว้ใส่แผลสดเนาะ การป้องกันก็คือเดินหรือเล่นด้วยความระมัดระวังเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อป้องกันการสะดุดหกล้ม การทายาใส่แผลบนแผลถลอกนักเรียนดูรูปนี่รูปขวามือนี่ น้ำยายังมีสีออกสีอะไรลูกนี่
สีส้มส้ม
แดงค่ะ
ส้มแดง
แดงค่ะ
ส้มแดง
ออกสีเหลืองๆนี่เนาะเหลืองๆส้มๆนี่แหละ ใช้สำหรับทาแผลอะไรนะ
แผล
แผลสดค่ะ
แผลสดค่ะ
แผลสดนั่นเอง ต่อไปมาดูที่ห้าสัตว์หรือแมลงพิษกัดต่อย ในนี้เขาบอกว่ายุงและมดกัด ใครเกิดมาไม่เคยโดนยุงกัดมีไหมลูก ยังไม่เคยเลยมีไหม
มีนะคะ
ไม่มีค่ะ
มีไหมลูกถ้ายุงกัดแล้วอาการมันจะเป็นยังไง
มันคัน
ยุงกัดแล้วอาการก็จะมีตุ่ม
ค่ะ ตุ่มแล้วก็คัน
ขึ้นแล้วก็มีคัน
มีคันเรามาดูอาการยุงและมดกัดบ้าง อาการก็จะมีตุ่มหรือผื่นแดงขึ้นบริเวณที่โดนกัด และมีอาการคัน การปฏิบัติตนก็คือเมื่อโดนยุงกัดและเมื่อโดนยุงและมดกัดให้ล้างบริเวณที่โดนกัดด้วยสบู่และน้ำสะอาด ถ้าเกิดมันพองก็ประคบด้วยน้ำแข็งเพื่อลดอาการ ถ้า ประคบน้ำแข็งเพื่อลดอาการคันใช้สำลีชุบแอมโมเนียหอมขี้ผึ้งและคาลาไมน์ทาบริเวณที่โดนกัด เลย มีชนิดยาเพิ่มมาอีกอย่างลูกคาลาไมน์ลองเรียนลองพูดซิ
รู้จักครับคาลาไมน์
คาลาไมน์เอาไว้ทำอะไรลูก
แผลที่ไม่ใช่แผลสด
ไม่ใช่แผลสดถูกต้องแล้วสรรพคุณมันช่วยอะไร
ช่วยแก้อาการคัน
เอาแค่อาการคันโอ้โหเก่งมากเลยลูก เอามีตัวอย่างให้ดูด้วย
นำแล้ว
คาลาไมน์เพื่อช่วยอะไรนะ
การคัน
จำไว้นะลูกอาการคัน
อาแก้ คัน หนูก็เป็นแบบนั้น
ต่อไป เมื่อกี้ พูดถึงยุงกับมดละต่อไปมาดูอันที่สอง ผึ้งต่อหรือแตนต่อย นักเรียนคนไหนเคยโดนผึ้งต่อยบ้างลูก
ยังไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่เคย
เรามาดูเมื่อเราโดนผึ้งต่อหรือแตนต่อยจะมีอาการดังนี้
ดู ปวดปวดค่ะถ้าผึ้งต่อยค่ะ
อาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังที่โดนต่อย คันมีรอยแดงและบวม การปฏิบัติตนเมื่อโดนผึ้งต่อยก็หรือแตนต่อยให้ใช้วัสดุที่มีรูเล็กๆเช่นหลอดดูด กดลงไปบริเวณที่โดนต่อย ครูถามหน่อยทำไมเราต้องเอาหลอดดูดกดไปที่บริเวณที่เราโดนต่อยลูก ใครรู้ไหม
เพื่อที่จะเอาเหล็กในออก
ไม่ออก
เอาเพื่อเอาเหล็กในออก ทำไมต้องเอาเหล็กในออกด้วยลูกเพราะอะไร
แล้วก็แปะ
เราไม่เอาออกไปได้ไหมเอามัน
ยุง
ทิ้งมันไว้อย่างนั้นเลยได้ไหม
ก็ไม่ หาย หายอะครับ
ต้องไว้ เหล็กในออก
ไม่งั้นมันก็ไม่หาย
วิธีเมื่อนักเรียนโดนผึ้งต่อหรือแตนต่อยจำไว้นะลูก
ปวดขึ้น ถ้าเกิดไม่อยากจะโดน
ให้เอาเหล็กในออกก่อนโดยการใช้หลอดดูด กดลงไปบริเวณที่โดนต่อยแล้วก็เอา
ถ้าเกิดไม่อยากจะโดนยุงกัดก็ห้ามไปตีปก
เมื่อเหล็กมันโผล่ออกมาก็ใช้ปากคีมหรือแหนบ คีบเอาเหล็กในออก เนี่ยดังรูปขวามือนี่คุณครูกำลังทำอะไรให้นักเรียนคนนี้อยู่ครับนักเรียนชายคนนี้
ใช้หลอดดูดนมคีบออก
หลอดดูดนมคีบเหรอลูก กดลงไปตรงที่ไหนก่อน
กดครับกดเอาเหล็กในออก
กดเหล็กในออกเสร็จแล้วก็ใช้อะไรคีบ
แหนบคีบ
ใช้แหนบคีบเหล็กในออกมานั่นเอง
เนี่ยที่ออก
ไม่เหรอ
เมื่อเราเอา ไอ้เหล็กในออกแล้วจากนั้นเราก็ทาบริเวณที่โดนต่อยด้วยแอมโมเนียหอมหากมีอาการปวดบวมให้ใช้น้ำแข็งประคบ เพื่อให้ผู้ปกครองหายาแก้ปวดให้รับประทานถ้ามีอาการรุนแรงควรไปพบแพทย์ทันทีนะลูก
ครับ
การป้องกันสัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อยก็คือ 1 ไม่เล่นบริเวณที่รก มืดหรือ อับทึบ นอกจากบริเวณที่รกจะมีสัตว์มีพิษแล้วยังมีสัตว์อะไรอีกลูก
งู
มีงู
ตะขาบ
งูตะขาบแมลงสาบ
มีพิษทั้งนั้นเลยต่อไป 2
แมลงป่อง แมงป่องค่ะ
ไม่แย่รังของสัตว์หรือแมลงมีพิษเช่นรังผึ้ง รัง
เสียง
ต่อแตนและมด
แมลงผึ้ง
3กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงในบริเวณบ้านและโรงเรียน
สัตว์ที่มัน
วิธีกำจัดยุงใครรู้บ้างครับลูกกำจัดยังไง ใส่อะไรลงไปในน้ำนะ
ใส่ ทรายเบต
ฟาเบต มีอะไรอีกลูก นอกจากถังน้ำแล้วบริเวณใกล้บ้านลูกถ้ามี ตรงที่น้ำขังอยู่ก็ เทน้ำตรงนั้นออกเนาะเพื่อ
เทให้หมด
ไม่ให้ยุงเข้าไปไข่
ฉีดยากันยุง
ฉีดยาพ่นยากันยุง
ยากันยุง
สี่ จัดบริเวณบ้านและในบ้านให้สะอาดมีอากาศถ่ายเทและมีแสงสว่างที่เพียงพอ อันนี้รังอะไรลูกใครรู้ไหม
อันนี้รังผึ้งครับ
รังผึ้ง นับได้ไหมมีกี่ตัวนี่
รังใหญ่มาก
ถ้ามันต่อยเราหมดรังนี่ตายไหม
ตายแน่นอนครับ
ตายแน่นอนเลยเนาะดูนับได้มีกี่ตัวไม่รู้เลยนี่
รังผึ้ง
ต่อไปเรามาดู
แม่ติด
ประโยชน์ของการดูแลตนเองจากการเจ็บป่วยและบาดเจ็บ
แต่เลข สอง
ประโยชน์ก็คือ 1 ช่วยให้สุขภาพ ร่างกายกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ว
แม่ ถึง หาเลขไม่
2 ไม่มีโรคอื่นเข้ามาแทรกซ้อน
แม่จะเอาไว้ใช้
3 ไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่นโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเรานั่นเอง 4 ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และ5ไม่เสียเวลาเรียนนั่นเองอันนี้สำคัญเลยนะลูกถ้าเราเจ็บป่วยเราเสียเวลาเรียนไหม เรียนทันเพื่อนไหมลูก
ไม่ชันครับ
เสียเวลาเรียนครับ
ไม่ทันเนาะ เขาสรุปเลยวันนี้แล้วกันเมื่อมีอาการเจ็บป่วยต้องรู้จักดูแลตนเอง และปฏิบัติ ตามคำแนะนำของผู้ใหญ่หรือแพทย์ เพื่อไม่ให้อาการเจ็บป่วยนั้นรุนแรงมากขึ้น และหายเจ็บป่วยได้เร็ว นอกจากนี้ควรรู้จักปฏิบัติตนในการป้องกันเพื่อไม่ให้กลับมาเจ็บป่วยได้ครั้ง วันนี้ครูก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำทั้งหมด10ข้อ พร้อมที่จะทำหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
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 ไม่ทำยังไงเหรอครับ
ยังไง วิชาอื่น
พร้อมแล้วค่ะ
เขาให้ทำนิ้วใช่ไหมลูก ตอบข้อ1ทำมือกี่นิ้วนะ1นิ้ว
นิ้ว สองนิ้วสามนิ้ว
ตอบข้อ 2ทำ2 นิ้วโอเค อาการกระทำใดอาจทำให้ถูกของมีคมบาด ตอบข้อไหนลูก ข้อที่ โอเคลูกเปิดไมค์ดีกว่าผมไม่ได้ยินเลย เปิดไมค์ตอบเลยลูกทำมือไปด้วย
หนึ่งค่ะ
เมื่อกี้ครูให้ชูนิ้วไม่ใช่เหรอครับ
ชูนิ้วเลยลูก
หนึ่ง
ชูนิ้วด้วย พูดด้วย ข้อหนึ่งถูกต้อง ไปข้อที่สองผู้ป่วยท้องเสียจะมีอาการอย่างไร
ข้อที่หนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งจำไว้นะลูกผู้ป่วยท้องเสียจะมีอาการปวดท้องถ่ายเหลวหลายครั้ง ต่อไปสามแผลฟกช้ำเกิดจากสาเหตุใด
ข้อที่สองค่ะ
ข้อที่สองถูกต้องนะครับแผลฟกช้ำเกิดจากตกบันไดนั่นเอง ไปข้อสี่การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยป้องกันตาแดง ข้อไหนลูก
ข้อหนึ่ง
เขาบอกว่าช่วยป้องกันนะลูกช่วยป้องกันโรคตาแดงนะ ข้อที่สามถูกต้อง ต่อไปข้อที่ห้าข้อใดเป็นวิธีการป้องกันโรคท้องเสีย
สามครับ
สามครับ
ข้อที่สามครับ
ข้อที่สามถูกต้องนะลูก ต่อไปข้อที่หก
ข้อที่ เอ็มบอกกดอันเดียวใช่ไหมโอเค อ่ะกดอันนี้เดียวค่ะ
ข้อหกโจทย์ถามว่าเมื่อหกล้มหัวเข่าถลอกควรปฏิบัติตนอย่างไร
ข้อหนึ่ง
ข้อที่
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเมื่อหกล้มหัวเข่าถลอกก็ล้างแผลให้สะอาด ซับให้แห้งแล้วใส่ยาแผลสดนั่นเอง ต่อไปข้อที่เจ็ด นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเป็นโรคตาแดง
ข้อที่สามครับ
ข้อที่
สามค่ะ
ตอบได้หมดทุกคนเลยเนาะ
ป้องกัน ข้อที่สามค่ะ
ข้อ3เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเมื่อนักเรียนเป็นโรคตาแดงก็ป้องกันและระวังไม่ให้ตาโดนแสงแดด
ใช่ครับ
ต่อไปข้อที่8 ถ้าเดินชนประตูศีรษะโนควรปฏิบัติอย่างไร
ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองค่ะ
ตรงนี้ครูขอถามหน่อย ทำไมเราต้องประคบน้ำแข็งด้วยลูก
ข้อสองค่ะข้อสองข้อสองค่ะ
ใครตอบได้บ้าง
ก็เพราะว่าจะทำให้
การประคบน้ำแข็งเพื่อลดอาการอะไรลูก
ลดอาการคัน
ไม่ใช่เราประคบน้ำแข็งลดอาการคันได้ไงลูก อาการ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
บวม
บวมนั่นเองเนาะ
ใช่อาการบวม
ศีรษะ ต่อไปข้อที่9เมื่อโดนมดกัดนักเรียนควรปฏิบัตินักเรียนควรทำอย่างไรเป็นอันดับแรกมดกัด
ข้อสาม
มดกัดใช่ไหมครับ ข้อที่สาม
ข้อ
ข้อสามครับ
สามค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องเมื่อโดนนักเรียนโดนมดกัดควรทำเป็นอันดับแรกก็คือ ล้างด้วยสบู่และน้ำที่สะอาด
ข้อที่สามค่ะ
ไปข้อสุดท้าย ข้อใดไม่ควรปฏิบัติเมื่อมีอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ อันนี้ไม่ควรเลย
ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งไม่ควรทำ
ถูกต้องนะลูกข้อ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งครับ
หนึ่งไม่ควรทำเลยหยิบยามารับประทานเอง
เพราะว่าต้องได้รับ
การจะกินยาแต่ละครั้งเราต้องอ่านอะไรก่อนลูก
อ่านฉลากก่อน
อ่านฉลากก่อน
ใช่เลยค่ะ
ถามหมอก่อน
ถ้าเราไม่อ่านเราจะรู้ไหมว่ายานี้ มีสรรพคุณ
ใครจะไปรู้ไม่รู้ครับ
ยังไงเนาะ
ไม่รู้ครับ
เผื่อใช้ผิดอย่าง โอเคขอสรุปก่อนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปนะ จำได้ไหม
ครูค่ะ
การดูแลตนเองเมื่อ
เมื่อเจ็บป่วย
แล้วก็เจ็บป่วยค่ะ
มีทั้งหมดกี่โรคลูก พูดไปทั้งหมดกี่อย่างลูก
เมื่อ
มีทั้งหมด 5โรคเลยครับ
จำได้ไหม โรคที่หนึ่งโรคอะไรลูก
แดง
ตาแดง
ตาแดงสองท้องเสีย
ท้องเสีย
เสีย
สาม
3ของมีคมบาด
ของมีคมบาด
4 แผลถลอก
สี่อะไรลูก
น้ำมูก
แผลถลอก
4 ถลอก
แผล
และอันที่ห้า
5 ถูกแมลงกัด
ถลอก สัตว์หรือแมลงที่มี
ถูกสัตว์ตามมือ
หรือแมลงมีพิษกัดต่อ
แมลง กัด
ต่อย
โอเควันนี้มีคำถามไหมครับ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้โห
ไม่มีเลยหรอ
ย้อนหลังไหมคะครูค่ะวันนี้มีการบ้านไหมคะ
วันนี้ไม่มีการบ้านนะลูก
มี
ครับ
ย้อนหลังไหมคะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวครูขอตัวแทนบอกความเคารพหนึ่งคน
มีคลิปย้อนหลังไหม
น้อง
มีครับเดี๋ยวคลิปคุณครูเดี๋ยว
มีคลิปร้อนอย่าง
น้องค่ะ
คุณครูส่งให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนแต่ละห้องนะให้ครูประจำชั้นเอาลง
ครับ
ส่งลิงก์ไปนะครับศิลปพัฒน์บอกความเคารพไปลง
ครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับสวัสดีครับ
Say so. Even when they do it Your heart on the floor. Out the door. In the middle of the floor, yeah. I keep on moving with the lights on. So come on, play me just one more song. I keep on moving with.